นี่ทีม ถ่ายทำภาพยนตร์คายอ้อนะครับ ตอนนี้ มาบาดบอสโจแล้วครับ แล้วก็สิพามาเบิ่ง บางช่วงบางตอนของ น้องๆทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์วันนี้ซ้อมเวลากลางวัน ครับ
5 6 7 8 ย่อ1 2ยก3 4 ไป 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 ลง1 2 3ล็อก5 6 7 8โอเคค้างไว้ก่อนพอ5 6 7 8ไปไหนต่อ 1
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ คอนเสิร์ตเหรอคะ เอา เด็กๆเดี๋ยวเต้นพักคอนเสิร์ตสักสองเพลงเอาเพลงอะไรก็ได้ลูกคนของใจกับ จดหมายราตรีเนาะ
เฮีย
สวัสดีครับ
โอ้โห
สวัสดีครับ
โอ้โห
วันนี้มาเอง
เห็น หน้าครูชาติเรายิ้มมาเลยนะ
อ้าวแน่นอน มั่นใจ <laughs> จะบอกว่า
โอ้โห
กู จะบอกว่าพระเอกที่มากันปีใหม่ เรารุ่นใหญ่คือไม่มีเพลง ก็คือ
นะครับ นี่ การพูดกับเก็บข้อมูลต่าง
แต่วงนี้เจอผมที่คอนเสิร์ตมัน มันก็เลยไม่พอ เราก็มีถึง9 วง พอเราก็ มาอีกวงหนึ่งก็เลยเฮียหน่อยก็คือเจ้าของรายการหมอลำไอดอล ทางช่องเวิร์คพอยท์ ผมก็เลย ถูกคอกันอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยชวนกันมา คนละครึ่ง
เอาละพี่ยังคิดนักเราวันนี้ เดี๋ยวพาพี่ยังไปออกรายการมาแล้วไอดอลมาเนี่ย แมน วันนี้มีโอกาสได้มา ดูแดนเซอร์ทีมงานวงสองนะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์ กำลังซ้อม พอดีทีมงาน ผู้ถ่ายทำภาพยนตร์ของ หนังเรื่องคายอ้อบอสโจนะครับ มาเบิ่ง รูปแบบการแสดงนะครับเพื่อที่จะไปประกอบฉาก ใดฉากหนึ่งในหนังครับ ร้านลูกชิ้นประจำ
ค่ะ
ประจำข้างเวที ทุกปี
ทุกปี
ทุกกิจกรรม นี่สั่งบักนาว มะนาวน้ำแดงไม่ใส่โซดา
มะนาวน้ำแดง
ถ้าให้พี่น้องได้เบิ่งบางช่วงบางตอนครับแต่ว่า ถ้าประกอบเพลงนี่ไม่ให้ดูนะครับเนื่องจากเป็นลิขสิทธิ์ของทางวงนะครับยังไม่เก็บเลย จะบาทครับ
30 บาท
60เดือน
60
ไอ้แป้งโกะมันคือว่าสิให้ เลี้ยงมันวะ
นี่จ้ะ
โอ้ นักเลงมึงไฟมาแล้ว ป้านมีหอดเปียโอ้ยบักข้อตีมักลำไยนี่ นี่บักข้อมาได้ใส่
โอ้ย ยังไงเขาเอามาขายก็เลยเอาซื้อเขามา
หน่วยคือเสียนุ่นซื้อมามันขึ้นในบ้านหวานดิ
แซ่บเลยเนี่ย
เออต่อกันสองเพลงนี่เลย จำชื่อ ก็เดี๋ยวให้ช่างมาดู เรา
ให้เด็กมันช่วยยกก็ได้พูดถึงตีนเป็ดมันเอาใส่ได้แต่ว่า
นี่บันทึกไว้เป็นหลักฐานแล้วนะครับ บันทึกไว้เป็นหลักฐานหมดแล้วนะครับใครเข้ามา ดูซ้อมนะครับเพราะว่าเราเป็นลิขสิทธิ์ของเรานะครับ
ครับ
ปกติจะไม่ให้อนุญาตให้ใครเข้ามาในพื้นที่เลยนะครับอันนี้บันทึกไว้เป็นหลักฐานแล้วครับ
ผู้จัดการ
ไม่ใช่
ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ
ตาหักปะ
เว้ยหัวกับภาษา
โอ้ย <laughs> เขาไม่ได้บีเนาะ
แต่ถึงวัดโดนไปได้แล้ว
มา2-3 มือแล้วค่ะ
2-3 มื้อแล้ว
4 มือละ
เอามา
คิดฮอดอยู่
คือเป็นหน้าบุ่มบัดนี้มาบ่รอบนี้
มันเป็นน้ำเขียวมั้งเขียวมันเข่าเนาะ
เลย
กันนาเลี้ยวอ่ะมิดยูนิเวิร์สอ่ะ
ผู้ใดโทรมาอีก หนูเล็กหนูเล็กพะนะ
หิวน่ะ
เอามีอยู่30 บาท
มาถ่ายเงิน ผู้จัดการ ขอบคุณค่ะ เกิน30แล้ว
5 6 7 8 2 3 4 5 6 7 8 ไป 3 2 3 4 รอ 5 6 7 8 ต่อ 1 2 3 4 5 6 7 8หมุน 1 2 3 4 โอ้ 5ประมาณนี้ แต่ว่า เปิดออกไปจาก center แนวเดียวอีกนิดนึง โก้เข้ามาให้โตโต ประมาณนี้เดี๋ยวเราเข้าเพลงสีกัน
ไม่เหนื่อยที่กับเน็ต ไม่รู้จักเน็ต